กว่า
จ๋า
ล่าสุดนี่ว่าจะไปประกวดแล้ว
อุ้ย
แต่เขากลัวไม่มีคนโหวตให้
เอ๊ะเดี๋ยวนะ อายุยังไม่เกิน
อายุยังไม่เกินเสียงเดียวร้องเพลงไม่ได้
เออ ว้าย <laughs> เขาประกวดร้องเพลงกับ TRUE AF12
เอ อ
นะคะวันนี้มีการประกาศรายชื่อและเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับ 12 นักล่าฝันของรายการเรียลิตี้อันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่าง True Academy Fantasia Season 12 เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริง พร้อมกับบอกหมายเลขประจำตัวนักล่าฝันให้แฟน ๆ ได้เตรียมตัวโหวตกันไว้ก่อนที่จะเปิดบ้านในวันที่ 28 นี้ ซึ่งเราจะมาย้ำกันอีกรอบนะคะ V1 ได้แก่แพรวค่ะ V2 โฟกัส V3 โจ๊กเกอร์ V4 เบนซ์ V5 พลอยใส V6 เมย์ V7 มาริว V8 จูน V9 เบนซ์ V10 โบ๊ท V11 จ๊ะโอ และ V12 แม็กซ์ค่ะ
นอกจากนักล่าฝันทั้ง 12 V แล้วเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่จะเปิดตัวครูใหญ่ของบ้านนั่นก็คือครูเงาะนั่นเองค่ะพร้อมกับครูโรจน์นะคะนำทีม Voice Trainer ครูเต๋าสโรชานำทีม Acting Trainer ค่ะแล้วก็ครูเจด้าเนี่ยนะคะนำทีม Dance Trainer ค่ะและความพิเศษนะคะในครั้งแรกในรอบ 12 ปีของซีซั่นนี้ก็คือเหล่านักล่าฝันสามารถเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กติดต่อกับแฟนๆได้อย่างที่เราเกริ่นเอาไว้ในข่าวตอน 2 ทุ่มค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเราไม่เคยให้ นักล่าฝันเนี่ยได้ติดต่อคนข้างนอกถูกไหมฮะแต่ว่าปีนี้เราเปิดให้คนเนี่ยเข้ามาติดต่อหรือมาแชทได้นะครับซึ่งจะขึ้นหน้าจอว่าเป็นช่วงไหนโซเชียลมีเดียบางที ก็อาจจะมีการเกินเลยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราคงจะต้อง มีการเตรียมพวกนี้ไว้นะมันเป็นการเตรียมตัวน้องๆด้วยนะฮะว่าเวลาเราทำงานนะเราก็ควรจะควบคุมพฤติกรรมของตัวเองอยู่แล้วสมัยก่อนเนี่ยเวลาน้องๆเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาจะไม่เคยรับกระแสอะไรเลยใช่ไหม ตอนปีนี้มันก็อาจจะมีกระแสอะไรต่างๆซึ่งเขารับรู้เมื่อ12ปีที่แล้วมันไม่มี อะไรพวกนี้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็น เรื่องปกติของชีวิตประจำวันอยู่แล้วล่ะผมว่าอันเนี้ย ผมเชื่อว่าจะทำให้รายการเข้มข้นมากขึ้นเวลาเขาออกไปข้างนอกบ้านแล้วเขาจะได้ไม่เซอร์ไพรส์บางคนช็อกออกไปจากบ้านมาปั๊บตกใจ แต่คราวนี้เขาก็ รู้แหละพอรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นบางที ก็อาจจะทำให้น้องๆบางคนได้ปรับตัว
จะทำเต็มที่ค่ะ เต็มที่ในฐานะที่จะทำให้นักเรียนของเราเป็นมนุษย์ เน้นเรื่องของจิตวิทยาค่ะ เน้นเรื่องของการใช้ชีวิตให้เป็นค่ะครูเงาะไม่ได้เป็นคนดุนะคะครูเงาะเป็นคน ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นทางไม้แข็งไม้อ่อน มันก็ต้องใช้กันมาทุกไม้อะค่ะ
ก็จะดูเรื่องเสียงร้องว่าเขาทำได้ดีมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ตรงไหนที่เป็นจุดบกพร่อง เราก็จะดูให้เขาเป็นคนๆไป ปีนี้เนี่ยเราจะทำให้เด็กๆ ทุกๆ คนเนี่ยได้รับรู้ว่าเวลาและโอกาสเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
พยายามเตรียมสิ่งที่เราต้องเตรียมการบ้านของเราเยอะๆ สิ่งที่เราคิดกันคือจะให้ AF ทั้ง 12 คนนี้หรือคนที่ชนะเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจคนทั้งประเทศได้ยังไง คือนอกจากเก่งแล้วเขาจะต้องมีอะไรอีก เขาต้องค้นหาเสน่ห์ของตัวเองให้เจอ
ของในเรื่องของการเต้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ซีก ในเรื่องของเทคนิคและ performance นะคะ ขึ้นว่าเด็กจะได้เรียนรู้ในทักษะการเต้นจริงจัง แล้วก็บวกกับว่าวันเสาร์นี้จะโชว์อะไร ครูมันก็จะเป็นแยกเป็นครูสองสายไม่เหมือนกันนะคะ ปกติที่เจอก็เจอแต่คนเต้นไม่ได้ ก็เลยไม่กลัวว่าจะเจอคนที่หนัก
V1ก็เลขหนึ่งเนาะจะเป็นหนึ่งในใจของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แพรวรัฐพรสุขพันธ์ V1 ค่ะ
โฟกัส AF12 นะครับผม V2 ครับ เข้าไป AF ก็อยากจะเรียนร้องเรียนเต้นเรียน acting อ่ะเรียนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็อยากจะกลับออกมาแล้วเป็นคนที่แบบว่ามีคุณภาพแล้วก็สามารถดำเนินต่อไปในวงการนี้ได้ครับ
พิทัศน์นันทวาลีกุลครับชื่อเล่นชื่อโจ๊กเกอร์ครับ ก็ได้เป็น V3 นะครับสำหรับเรื่องกังวลไม่มีนะครับ ส่วนมากจะเป็นกังวลเรื่องการทำโชว์มากกว่าครับ
เบนนะคะนางสาวธนพรแกร้วทนงค่ะ V4 ค่ะ จะมีคนเห็นเบน 24 ชั่วโมง ก็จะพยายามทำตัวให้เป็น ตัวอย่างที่ดี
ใส่ Thunyaluck โชคธนเดชค่ะ ตอนนี้ได้ V แล้วนะคะ ได้เป็น V5 ค่ะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ ที่จะได้เข้าบ้านเรียลิตี้แล้วก็จะพยายาม ทำอะไรให้มันธรรมชาติอะค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของเรา แล้วก็ให้รู้สึกสนิทกันเอง
นภัสนันท์ Srisuttisan ค่ะ V6 ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
มาริวนะครับ ตอนนี้ได้ V7 ทุกหมายเลขมันก็มีความพิเศษในตัวเอง ถ้าหมายเลข7เนี่ยก็คือ เป็นแก้วสารพัดนึก7ประการนะครับ
ด้วยเสียงของหนูแล้วอ่ะไม่ค่อยมีผู้หญิงคนไหนเป็นหรอก แล้วก็อาจจะไม่อยากเป็นด้วย แต่ว่ามันคือสิ่งที่พิเศษที่สุดในตัวเราที่เรามีอยู่ติดตามด้วยนะคะจูน V8 ค่ะ
จุดเด่นของเบนซ์นะฮะก็เป็นคนน่ารักน่ารักนะฮะ ใครเข้ามาคุยก็คุยได้หมดเลยครับ
ชื่อโบ๊ทนะครับ V10 ครับผม จุดเด่นของผมอะครับหน้าผากกว้างใส่แว่นนะครับ 11 คนไม่ใส่แว่น ผมใส่แว่น ผมร้องเพลงพอดีพอดีครับ ไม่พ่นไฟหรือว่าไม่ด้อยจนเกินไปครับ
ได้ V11 ก็รู้สึกดีใจนะ เพราะว่ามันเป็นเลขหนึ่งสองตัวเลย <laughs> ก็เหมือนแบบ double double หนึ่งหนึ่งเลยอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเลขที่เข้ากับเราดี
True Academy Fantasia ซีซั่น12 ผมได้เลข 12 ครับ ตรงกับปีนี้พอดีครับ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ชีวิตนักล่าฝัน True AF12 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเราสามารถชมได้เลยผ่านทางช่อง Reality หมายเลข 9 และช่อง HD หมายเลข 333 ค่ะ เริ่มวันที่ 28 มิถุนายนนี้ค่ะ เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป และ Daily Highlight ทางช่อง True for You และ True Insight ของเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23นาฬิกา5นาทีนะคะ จนถึง 23นาฬิกา35นาทีเริ่มวันจันทร์ที่ 29 มิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะ และในส่วนนะคะของ True AF 12 Live Concert ก็สามารถรับชมกันได้สดๆนะคะผ่านทาง True for You ค่ะ True Reality HD หมายเลข 333 และทางแอปพลิเคชัน True Vision Anywhere ตลอดทั้งซีซั่นด้วยค่ะ